สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายแก่ๆ ครับ บ่ายแลงๆ บ่ายแดดอ่อนๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวตัวนี้ลูกพริกแดงครับ โอ้ย อ้วนคราวเดียวครับ ฉีดยาแล้วเด้อครับตัวนี้ครับ ฆ่าพยาธิบำรุงเรียบร้อย ลูกพริกแดงครับ ประมาณ 8 เดือนครับ 7-8 เดือนครับตัวนี้ครับ สูง 100 กะ 120 ได้ครับตัวนี้ครับ ประมาณ 120 ครับ อ้วนดีครับ 13,500 ครับตัวนี้ครับ อ้วนดีครับ มันอ้วนเลยครับ นี่ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้แล้ว อ้วนดี 13,500 ครับ ใครสนใจตัวนี้ครับ เล็บงาม เหมาะสำหรับเอาไปบองไว้เด้อพี่น้องเด้อ 13,500 นี่คือลูกพริกแดงครับ นี่หูๆ เลย เชื่องๆ ครับ ราคาเบาๆ ครับ ตัวนี้ 9,500 ครับ เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้คือกันครับ สูงเกือบ 120 แล้วคือกันครับ 9,500 ครับ บ่ขี้ร้ายครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ บ่ขี้ร้ายครับ สองโตสามารถไปนำกันได้เด้อครับ ถือกันดีครับ เบิ่งครับ เลี้ยงใส่กันเลย นี่เลี้ยงใส่กันเลย ปล่อยใส่กันเลยครับ กินเฟืองดีขนาด กินเฟืองดี กินห้ำดีเด้อ บ่าวตึงเลี้ยงห้ำนำครับ ให้ห้ำกินกับฟางนี่แหละครับ กินกับฟางครับ ลูกพริกแดง 13,500 พ่อพันธุ์ผสมจริงนั้น ลูกพ่อพันธุ์ผสมจริง 9,500 ครับพี่น้องครับ งัวอายุไล่เลี่ยกันครับ 7-8 เดือนครับ นี่ไผสนใจครับ งัวบองครับ งัวบอง พอดีเลี้ยงครับ ส่ำนี้ครับ ราคาเบาๆ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้เลย นี่น่าเลี้ยงแน่นอนครับ ราคาย่อมเยาครับ นี่พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ คอกงัวบ่าวตึงเด้อ สนใจสองตัวนี้โทรหาบ่าวตึงได้เลยครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ โอ้ ลูกพริกแดงอ้วนอีหลีครับ ตันจื้อลือ 13,500 ฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย แดงๆ อ้วนๆ แดงๆ อ้วนๆ ตัว 9,500 ก็บ่ขี้ร้ายครับ ก็กำลังอ้วนคือกันครับ ฉีดยาแล้วคือกันครับ กำลังอ้วนคือกัน ที่เด็ดครับ สูง 120 ครับ ประมาณครับ 120 นี่ละ เกือบ บ่ถึงกับเกือบ เป็นตาเลี้ยงแน่นอน สองตัวนี้ซื้อไปถิ่มกินลูกเขา บ่ผิดหวัง น่าเลี้ยงใหญ่ มีกำหลอกกำไรแน่นอน ผู้ใดซื้อกับบ่าวตึงครับ สนใจโทรมาเลย คุณพ่อคุณแม่ครับ บ่ต้องลังเลใจครับ ตัดสินใจด่วนเลย มื้ออื่นจัดส่ง นี่ 9,500 กับ 13,500 พี่ ลูกพริกแดงสดๆ สดๆ งัวสดๆ สาวน้อย อนาคตไกลๆ น่าเลี้ยงแน่นอน คลิปนี้มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่สองโตครับ เบิ่งเพิ่นกินเฟืองครับ โอ้ย กินเฟือง สุดยอดอีหลีครับ กินเฟือง เช้ามานี่แปนมิลลินครับ สองโตนี่ เพิ่นญาติกันกินครับ ซื้องัวต้องซื้อทีละสองแนวนี้ครับ กินเฟืองดีครับ นี่ถือกันดีครับ สองโตนี่ สามารถยกชุดได้ครับ ลงจุดเดียวกันเลยก็ได้ครับ สองโตนี่ ราคาย่อมเยา ราคาย่อมเยา งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ ค่าพยาบำรุงให้ทั้งสองโต ซื้อไปมีแต่ได้กับได้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม